สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะพร้อมทั้งนักเรียนที่อยู่ไปทางต่างจังหวัดและคุณครูที่เคารพรักทุกท่านนะคะพบกันอีกแล้วนะคะ ต้นสัปดาห์นะคะชั่วโมงที่หนึ่งเลยนะคะพบกับคุณครูรันธิกาชื่นชมอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงแรกก็ได้ยินเสียงนักเรียนหัวหน้าห้องนะคะบอกทำความเคารพเสียงไพเราะมากเลยนะคะรู้สึกว่าเสียงจะค่อนข้างจะแห้งไปสักหน่อยนะคะนักเรียนคะช่วงนี้เป็นฤดู ฤดูอะไรคะ ฤดูฝนนั่นเองฤดูฝนนะคะช่วงนี้จะมีลมมรสุมพัดผ่านเข้ามาแทบทุกจังหวัดเลยนะคะอิทธิพลของลมมรสุมนะคะทำให้ฝนตกตลอดวันเลยใช่ไหมคะตกมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะตกทั่วทุกจังหวัดนะคะฉะนั้น นักเรียนมาโรงเรียน นะคะนักเรียนควรจะทั้งต้นทางและปลายทางนะคะควรจะเตรียมอุปกรณ์สำหรับกันฝน คะ นักเรียนมีเสื้อกันหนาวไหมคะ เสื้อกันหนาวก็นำมาด้วยนะคะเวลานักเรียนมาเรียนในโรงเรียนอากาศหนาวมันจะได้สวมเสื้อกันหนาวใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นเนื้อบางๆสักหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ควรจะเตรียม ร่มร่มคันเล็กๆที่ที่พับได้ใส่กระเป๋ามาโรงเรียนหรือถ้าใครไม่มีก็นำ เอ่อเสื้อกันฝนที่เป็นพลาสติกนะคะราคาไม่ต้องแพงมากนักใช่ไหมคะเพราะนักเรียนใช้ไม่นานก็ขาดแล้วเพราะนักเรียนไม่ค่อยทำไมคะเก็บเอาไว้ไว้นานใช่ไหมคะฉะนั้นนักเรียนก็ซื้อ ชนิดประหยัดนะคะราคาก็ไม่แพงนักนะคะใส่ไว้เตรียมไว้ในกระเป๋าสำหรับใส่หนังสือมาโรงเรียนนะคะถึงเวลาที่นักเรียนต้องการจะใช้ก็ถึงจะนำมาสวมใส่ นะคะและเวลาที่นักเรียนมาโรงเรียนนะคะมาโรงเรียน นักเรียนกับ ฝนมักจะถูกกันอยู่เป็นประจำเลยมีละอองฝนตกลงมานักเรียนพยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เวลานักเรียนโดนน้ำธรรมดา เปียกทั้งตัวเปียกทั้งศีรษะไม่เป็นอะไรแต่ถ้านักเรียนโดนละอองฝนนะคะ มักจะไม่สบายแล้วช่วงนี้นักเรียนจะไม่สบายกันมากที่สุดเลยนะคะทีนี้การระวังนะคะครูขอเตือนก่อนการระวังป้องกันนะคะ ทั้งต้นทางและปลายทาง นะคะ เป็นยังไงคะเมื่อมีฝนตกลงมาสิ่งต่างๆที่ปนเปื้อนมากับ ละอองฝนก็มากมายไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคนะคะเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะโดยเฉพาะ พื้นพื้นที่มินเฉอะแฉะด้วยน้ำฝนนะคะที่มันมานองตามพื้นดินนะคะมันผ่านสิ่งอะไรมาด้วยมากมายนะคะจะมีทั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อโรคต่างๆมีพยาธิเส้นด้ายซึ่งเรามองไม่เห็นนะอยู่ในน้ำสกปรกนั้นนะคะมันจะชอนชัยตามเท้าเราแล้วทำให้เกิดอาการคัน คะคันแล้วเป็นไงคะนักเรียนเกาขึ้นมาเชื้อโรคก็จะเข้าไปในแผลได้นะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อมีเป็นไข้หวัดแล้วนักเรียนควรป้องกันคือหนึ่ง กินอะไรเอ่ยกินอาหารที่มี ประโยชน์กินของที่ร้อน นะคะอย่ากินที่เย็นชืดมีแมลงวันตอมนะคะกินของร้อน ใช้ช้อน ช้อนกลางนะคะนักเรียนต้องพึงระวังไว้เลยนะคะ บางคนนั้นเป็นโรคหวัดนะคะนำช้อนนั้นไปตัก อาหารที่เรา ช้อนที่เรารับประทานใช่ไหมคะไปตักในจานกับข้าวแล้วเข้ามาในปากบางคนก็อมช้อนไปเลยน้ำลายก็เต็มช้อนไปหมดแล้วก็เสร็จแล้วเป็นไงคะ น้ำลายยังเต็มช้อนไปตัก กับข้าวอีกเพื่อนก็เอาช้อนที่รับประทานแล้วอะไปตักอีกเชื้อโรคมันก็เข้าไปอยู่ใน อาหารนะคะฉะนั้น ใช้ช้อนกลางช้อนกลางก็คือช้อนอีกช้อนคันหนึ่งใส่ไว้ในภาชนะที่อยู่กินร่วมกับเพื่อน นะคะ อันนี้แหละจะป้องกันไม่ให้โรคหวัดนั้นติดต่อได้ นะคะแล้วโรคอื่นๆอีกด้วยนะคะ กินอาหารร้อนใช้ช้อนกลางอีกข้อหนึ่งอะไรเอ่ย ล้างมือไงคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนักเรียนมาโรงเรียนโต๊ะเรียนของเรานะมีเพื่อนมากมายนะคะโต๊ะมีจะหมดทั้งหมดเกือบสี่สิบ ตัวใช่ไหมคะเพื่อนอาจจะเป็นไข้หวัดเอามือป้ายจมูกมีเสมหะมีน้ำมูกติดติดมือแล้วไปป้ายที่โต๊ะโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อนก็ไปแตะข้าวแล้วก็มาขยี้ตามาขยี้จมูกเชื้อหวัดอาจจะติดต่อได้ฉะนั้นเราควรจะไปล้างมือทุกครั้งค่ะเมื่อเราไปรับทานอาหารเข้าใจไหมคะ คะล้างมือให้สะอาดนะคะจะป้องกันได้เลยนะคะเอาละค่ะฉะนั้นก่อนจะเรียนนั้นอากาศเริ่มจะหนาวแล้วเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายในเรื่องของเพลงฉันคือเมฆกันสักหนึ่งเพลงค่ะร่างกายจะได้อบอุ่นและจะได้เรียนอย่างมีความสุขนะคะเอาปรบมือดังๆพร้อมกันห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าพร้อมยังคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะมีการแถมอีกด้วยนะคะมีการแถมให้อีกนิดนึงนะคะปรบมือพร้อมกันแล้วเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะเมื่อเช้าใครยังไม่ได้ออกกำลังกายมาบ้างหรือเปล่านะคะการออกกำลังกายนั้นช่วยให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะคะกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาแข็งแรงนะคะนักเรียนโยกไปมาโยกตัวไปมาก็เป็นถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วนะคะเมื่อพร้อมกันแล้วนะคะเมื่อครูบอกออกกำลังกายนักเรียนก็ควรจะออกกำลังกายเพราะหนึ่งวันเช้าๆร่างกายของเรานั้น นะคะยังไม่ได้ ทำงานเลยใช่ไหมคะร่างกายของเราจะได้แข็งแรงนะคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ฝนกำลังตกนะคะเรามาร้องเพลงฉันคือเมฆกันดีกว่า
ฉันคือเมฆ
ฉัน
ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เอาละค่ะฉันคือเมฆนะคะลอยไปลอยมาลอยมาอยู่ที่โรงเรียนวังไกลกังวลพร้อมที่จะเรียนหนังสือแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะเป็นไงคะการออกกำลังกายฉันคือเมฆนะคะนักเรียนทำไมคะลอยไปลอยมานะคะการที่เราเรียนออกกำลังกายนั้นนะคะมือสายไปสายมาเนี่ยนะคะทำให้อะไรใช่ไหมคะหัวไหล่ เห็นไหมคะหัวไหล่ของเราได้เคลื่อนไหวแล้วก็ หินปูนนะคะหินปูนไม่เกาะบริเวณกระดูกตามไหล่นะคะผู้ที่มี คุณครูนะคะคุณครูที่มีอายุมากกว่านักเรียนนะคะสามารถจะออกกำลังกายพร้อมกับเด็กๆไปด้วยนะคะทำให้การเคลื่อนไหวของกระดูกที่ไหล่นั้นเป็นไงคะเคลื่อนไหวหินปูนก็จะไม่เกาะแล้วจะไม่มีอาการปวดหรือเหน็บ เป็นเหน็บชานะคะอันนี้ก็คือความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆเอาละค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยดีกว่าค่ะอ้าวมาดูจากจอภาพเลยวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องราวของการผันนะคะวรรณยุกต์คำที่มีหอนำนะคะ